ครับผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมพีดีสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัว ช่วงนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าครับ ครับผมจะพาทุกท่าน พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงปลามาติดตาม บ่อปลาที่ใช้โสมแดงบ่อปลาใครตามมาครับ <laughs> เช่นเคยครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ <laughs> ครับก่อนที่ เราจะเข้าไปคุยกับนะหรือว่าไปเที่ยวในบ่อปลาเดี๋ยวเรา ไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ่อก่อนครับว่า เขาชื่ออะไรครับครับตามมาครับ อ้าวที่นั่งใครเป็นเจ้าของบ่อครับอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้า
อ่าสวัสดีครับพี่พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แนะนำชื่อครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อให้เกษตรกรที่เลี้ยงปลาได้รู้จักครับ
พรทิพย์เหลืองอ่อนค่ะ
แล้วที่นี่
หมู่แปด
หมู่แปด
หนองปลือ
หนองเปอ
พนัสนิคมค่ะ
จังหวัด
ชลบุรี
อ๋อจังหวัดชลบุรีคือง่ายๆครับแล้วอันนี้พี่ไปเอาโสมแดงมาปรับสภาพน้ำใครเป็นคนแนะนำครับ
อุไรวงศ์วันดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อุไรวงศ์วันดีค่ะ
นั่งนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ป๊อกเช็ค
ครับผม โสมแดงปรับสภาพน้ำแล้ว อันนี้ตรงนี้เนื้อที่ตรงนี้มันกี่ไร่ครับ
ตรงนะ ตรงนะตรงนะ
ตอนนี้ตอนนี้มันกี่ประมาณ
ตรงนี้ประมาณเกือบไร่ค่ะ
เกือบไร่อ๋อนี่เรื่องปีนี้เรื่องหัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้เดี๋ยวผมอยากจะสรุปว่าปีที่แล้วเนี่ยที่พี่เลี้ยงปลาดุก ที่ว่าปลาตายแล้วเอาที่ไอ ปลาตายปลาตายนี่ก็คือช่วงนั้นปลาโลเท่าไหร่นะตอนที่ปลามันมันตายแล้วที่
ช่วงนั้นโลประมาณยี่สิบ
มัน ยี่สิบ ก็ <laughs> ขายไปก็เจ๊งใช่ไหม
ใช่ขายไปก็จริง
เรียกโสดาปรับสภาพน้ำก็กลายจากปลาที่โลละยี่สิบก็กลายมาเป็นโลละ
สี่สิบห้า
สี่ห้าแล้วยี่สิบตัน พี่น้องคูณไปครับเอาใช้โสมแดงไปกี่ชุดครับ
ไปสองชุดจ้ะ
สองชุดโสมแดงนี่นะใช้ไปสองชุด
ใช่ สองชุดสองขวดนะ
สองขวด
เออเพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแปดไร่
โอ้โหครับ
แล้วเนี่ยมันใช้ได้กี่ครั้งอ่ะ
ครับก็เที่ยวที่แล้ว ไล่กว่าได้ยี่สิบตันอันนั้นผ่านไปครับเงินล้านผ่านไปแล้วเที่ยวนี้เรามาติดตามใหม่ครับแล้วเห็นว่าพี่เที่ยวเนี้ยปลามีปัญหาเป็นอะไรครับ
ตอนนี้มันก็ช่วงมันยังไม่โตเนาะมันก็ตาย
อ๋อ
ว่าไม่โตไม่ได้โตแล้วล่ะ
เล็กๆแล้วมันตายครับ
ตาย อ่าตายแล้วก็เอานี้มาปรับอีก
ครับผม
เอาปรับเองนะหายเนี่ย
ครับ
เนี่ยปลาเนี่ยเลี้ยงตอนเนี้ยเนี่ยมันจะต้องอยู่ก้นบ่อก่อนใช่ไหม
ครับ
ครั้งแรกนะที่ที่นี่ไม่รู้นะมันจะตายอยู่ก้นบ่อแล้วระยะสามวันพอเราให้สมไปปุ๊บเนี่ยมันก็ที่มันตายค้างแล้วก็ลอยขึ้นมาแต่ไม่มีตายเพิ่มมันก็น้อยลงน้อยลงแล้วก็หมดไป
อ๋อ ครับผม ครับ ครับแล้วปลานี่
ก็คือว่ามันรอด
ครับที่มันตายเนี่ยมันมันเป็นแผลไหมตามตัวมันเป็นไหม
ไม่เป็นแผล
อืม
บางตัวก็เป็นแผล
อ๋อ
อืม
ครับผมก็
บางตัวเป็นแผล
ครับชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรในนี้จากคำยืนยันของพี่พรทิพย์ที่ได้เอาโสมแดงปรับสภาพน้ำ น้ำก็จะเขียวใสปลาก็แข็งแรงมากครับก็ปลาสองหมื่นสองหมื่นตัว กินตอนนี้มันเริ่มโตแล้วปลากินอาหารวันละห้าร้อยโลถามว่าปลาแข็งแรงไหมครับถ้าครับ
อาหารวันเว้นวันนะ
ครับผม
เออวันเว้นวัน
ครับผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรที่ เอ่อเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงเกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับเอ่อเพราะโสมแดงช่วยปรับสภาพน้ำได้เป็นอย่างดีครับเพราะโสมแดงเป็น
ทำคลิปใหม่
จุลินทรีย์ ตัวนี้จะปรับสภาพน้ำเขาจะไปทำลายแบคทีเรียใต้น้ำครับทำให้น้ำมีออกซิเจนน้ำใส ปลาจะแข็งแรงครับผมปลาจะโตไวผิวปลาจะสวยเงาปลาจะไม่เหม็นสาบ
อ่าใช่ ใช่ใช่
ครับผมและโสมแดง
ชอบ
ยังใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับครับผมก็
คนคนจับก็ยังชอบเลยปลาผิวสวย
ครับผม ครับชัดเจนนะครับอันนี้คนจับชอบแล้วปลาส่งนอกใช่ไหมครับ
ใช่ปลาส่งนอก
อ้าว
ว่าคุณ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 เดี๋ยวจะต้องทำใหม่เดี๋ยวเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยว สะพานมันเล็กครับเกือบไปแล้วครับ <laughs> ผมอยากจะให้อ่าพี่ทิพย์ ไอ้ก่อนมันจะปลาพี่ทิพย์นี่เออมันเหม็นสาบไหมผิวสวยไหมแล้วปลา
ไม่เหม็น
ครับผม
ไม่เหม็นไม่มีกลิ่น
ครับแล้วปลานี่ส่งนอกนะ
ส่ง
ของพี่ทิพย์ครับครับอันนี้คือปลาดุกของพี่ทิพย์เนี่ยเลี้ยงอาหารครับ
ใช่เขาทำส่งนอก
ปลาพี่ทิพย์บอกไม่เหม็นสาบชัดเจนนะครับเพราะใช้โสมแดงปลาจะไม่เหม็นสาบแล้วน้ำหนักดี
ไม่เหม็น
ปลาจะโตเสมอกัน ครับสุดท้ายส่งน้อยก็ครับก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่พรทิพย์
นะ จ้ะ
และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิต โสมแดง
ใช้ได้ทั้งพืชเลยนะ
อาหาร ชูกำลังพืช
เออ
ชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลาก็โตพืชก็โตด้วยนะแตงก็โต
ครับผม ใช้ได้ทั้งบ่อปลาใช้ได้ทั้งพืชทุกชนิด
เออ เออ
ครับผมใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคด
คนนั้นโชคดี
ี
โสมแดง
แดง
รู้จัก
จัก
ไม่รู้จนโอ้ เยี่ยมเยี่ยม